นี่เลย Housing TG6 ของ Weefine Aluminium ทั้งก้อนเป็นโลหะทั้งหมดเลย แข็งแรงทนทาน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแตกต่างจาก Housing เดิมๆของ Olympus ยังไงทำไมเราถึงต้องเลือกใช้เจ้า Weefine Housing สำหรับ TG6 นะครับผม มาเดี๋ยวเกมมาอธิบายให้ฟังว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเลยมาดูด้านหน้ากันนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีเกลียวหนึ่งเกลียวให้นะสีฟ้านี่เราเห็นนะ ก็จะเป็นเกลียวไซส์มาตรฐานนะ 52 มิลนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นปุ่มกดทั้งหมดเลยนะครับ ปุ่มกดก็จะทำแบบสแตนเลสเป็นน็อต ปุ่มกดนะครับผม ก็สามารถกดได้ทุกปุ่มบนกล้องนะครับผมไม่มีปัญหาเลยใช้ได้ทุกปุ่มนะครับผม และที่สำคัญคือมาพร้อมระบบ vacuum อัตโนมัติของ Weefine นะครับผม เป็น Housing ที่มีระบบ vacuum test ก่อนลงน้ำนะ เดี๋ยวเกมจะมา สอนวิธีใช้แล้วก็มาดูด้วยกันพร้อมๆกันเลยว่าใช้งานยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยมาเดี๋ยวลองเริ่มประกอบมาเลยนะครับผมเราเปิดฝามานะครับผม ใส่ นะครับ นี่คือกล้องนะ แนะนำว่าทีแรกนะครับ ให้ถอดฝาไม่ได้ทีแรกทุกครั้งต้องถอดฝาด้านหน้าของวงแหวนของตัวกล้องออกก่อนนะครับผม ต่อมา ใน housing นะเราจะเจอแผงวงจรแล้วเจอลังถ่านอยู่นะครับเขาให้ใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนแนะนำให้ใช้เป็น alkaline นะครับผมมันต้องการกำลังนิดนึงในการ อัดอากาศออกนะครับผม ตอนนี้เกมใส่ถ่านลงไปใน housing แหละ ต่อมาปุ๊บเราก็ใส่กล้องลงไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องใส่ซองดูดความชื้นนะครับผม เพราะมันมีระบบดูดสุญญากาศออกไปแล้ว ไม่เคยเจอปัญหาที่มันขึ้นฝ้านะครับผม ก่อนปิดฝานะครับ เราก็ดูว่าเฮ้ยมันมีเส้นผมขนแมวหรือว่าสิ่งสกปรกอะไรไหมทำเหมือนไฟฉายไฟวิดีโอเลยครับทำแบบเดียวกัน โอเค ปิดฝาไป ปุ๊บ โอเค ตอนนี้นะครับมันก็ยังอยู่ใน housing แหละถามว่าลงแบบนี้ได้เลยไหมลงได้ครับ มันก็กันน้ำได้เหมือนกัน แต่เพื่อความสมบูรณ์แบบแล้วก็ใช้ระบบ vacuum ของมันที่มันมีมาให้นะครับ เราจะเริ่มทำการ vacuum อัตโนมัติเนี่ยเราทำยังไง เดี๋ยวเกมทำให้ดู เราไขฝาด้านหน้าออกนะครับ ฝาเนี่ยจะอยู่ด้าน ขวามือเนี่ยมุมล่างนะเขาจะเขียนว่า release port โอเค เราเปิดฝาดีแล้วเพื่ออะไรเพื่อให้อากาศออก ต่อมาด้านหลังครับ มันจะมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มนะครับ ปุ่มทางซ้ายล่าง vacuum button นะครับ เราก็จะกดปุ่มหนึ่งครั้ง ไอ้เจ้าเสียง vacuum เนี่ยมันปั๊มเนี่ยมันก็เริ่มทำงาน ระหว่างเนี้ยไฟด้านหลังครับ มันก็จะเขียว เขียวแดงเขียวแดงกระพริบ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  นะครับ ประมาณสัก30วิอะไม่ถึงนะ มันก็จะเป็น status เขียวแดงเขียวแดงเสร็จ พอมัน ready to go เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวกระพริบครับเนี่ยแปลว่าน้ำไม่เข้าแล้ว 100%มันก็กระพริบแบบนี้เรากดหนึ่งครั้งครับเพื่อให้ status มันหายไปเราจะได้ไม่กวนสายตาเราเวลาเราถ่ายรูปนะครับตอนนี้อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือการปิดฝาด้านหน้า เราก็ดูเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้โอกาสน้ำเข้ามีแค่ที่เดียวก็คือฝาด้านหน้า เราก็ปิดฝาด้านหน้าเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับก็ตรวจเหมือนกันตรวจดูเช็ค O-ring ว่ามันสมบูรณ์ไหมไม่มีขนแมวไม่มีเศษฝุ่นเราก็ปิดฝาคราวนี้เราก็ได้ housing ที่มีกล้องอยู่ด้านในที่โอเคแล้วน้ำไม่เข้าแน่นอนเพราะมีระบบ vacuum test ให้แล้วว่าขนาดสุญญากาศ ยังไม่รั่วไหลออกมาน้ำก็ไม่เข้านะครับผมโอเค แล้วเราจะสมมุติว่าเราใช้ไปละเราจะเปิดฝามันออกมาตอนนี้ เกมไม่สามารถเปิดมันได้ เนื่องจากมันมีแรงสุญญากาศอยู่ที่เมื่อกี้เจ้าระบบ vacuum มันทำเอาไว้เนาะเราจะทำยังไงเวลาเปิดฝา เราก็จะกลับมาเปิดไอ้ฝาด้านหน้านี้ครับฝาด้านหน้า แล้วเราก็ต้องกดนะจะมีปุ่มสีเงินเงินอยู่ด้านในกด มันก็จะมีเสียงอากาศถูก release ออกมา คราวนี้เราก็จะเปิด ฝาได้แหละ เราก็เอากล้องออกมาชาร์จแบตปกตินะครับผม ง่ายมากนะครับ การดูแลรักษาก็ง่ายมาก โอเค เกมจะแนะนำการดูแลรักษาเลยครับ housing นะครับผม พวกนี้เป็น Aluminium นะครับ เรื่องการกระทงกระแทกเนี่ยมันแข็งแรงอยู่แล้ว จุดที่มันจะอ่อนแอที่สุดก็คือตามพวกปุ่มพวกนี้เราก็จะเน้นไม่ไปใส่ในรวมถังกล้อง หลีกเลี่ยงการทำหล่นนะครับผม ส่วนจบได้ทำอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาจากน้ำนะขยันขยันหน่อยก็ขึ้นมาจากในน้ำล้างน้ำจืด เช็ดให้แห้งทำความสะอาดให้แห้งปล่อยไว้ ถามว่าเปียกได้ไหมได้ แต่มันจะเกิดอะไรขึ้น พวกที่มันเป็นสีดำนะครับโลหะที่มันเป็นสีดำมันก็จะเริ่มด่าง เกิดจากตะกันน้ำจืดที่เราแช่เนี่ยปล่อยให้มันแห้งปุ๊บมันก็จะเป็นคราบขาวๆกวนใจเรา ถามว่ามีผลในการใช้งานไหมไม่มีครับ แต่มันขัดหูขัดตาเรามันก็ไม่สวย ดีที่สุดคือขึ้นมาจากน้ำพยายามเช็ดให้แห้ง เกมทำทุกครั้งของกล้องเกมกล้องมันจะเงาตลอดเวลา นะครับผม ก็ภาพรวมเนี่ย ขนาดกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มาก ปุ่มเปิ่มการจับวางมือเนี่ยพอดีสมบูรณ์แบบเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ชั่งแล้วมันอยู่บนบกเนี่ยประมาณ 680 กรัม ก็ประมาณครึ่งโลอะใส่ housing ใส่ในกล้องแล้วน่าจะโลหนึ่งพอดี แข็งแรงอึดทนทานแน่นอน ขออย่างเดียวคือ ทำ vacuum ก็ได้ หรือไม่ทำก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่ก็ขึ้นมาดูแลมันหน่อยครับตื่นขึ้นมาเช็ดให้แห้งนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็ทุกชิ้นส่วนนะครับ มีอะไร maintenance หมดนะครับ เกลียวด้านหน้า ปุ่มกดนะครับ ตัวฝาล็อกคือ Weefine เนี่ย ทุกอย่างจะมีอะไร spare หมด ทุกอย่างจะซ่อมได้หมด คนซ่อมอยู่ในประเทศไทยนั่นคือ ผมเองครับ ผมจะซ่อมมันเอง ระบบ vacuum ด้านในเนี่ยครับ ถ้ามันมีโอกาส มันมีโอกาสว่ามันมีโอกาสน้ำเข้าไหมเราพูดตรงๆว่ามันมีโอกาสน้ำเข้า มันมี error ได้ ถามว่าเปลี่ยนระบบข้างในได้ไหม ได้ทำได้ทุกอย่างครับ ของอยู่กับทะเลแม่งต้องแบบ ซ่อมได้ พร้อมที่จะซ่อมได้ พร้อมที่จะดูแลได้ เพราะว่าในทะเลงานมันหนักจริง ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการที่จะเลือก housing สวยๆ หรือ housing ดีๆ ไว้ครอบครองนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Weefine Housing TG6 แอบบอกมันใช้กับ TG5 ได้ด้วยนะครับผมก็เกลียวด้านหน้าสามารถใส่ เลนส์ macro หรือจะใส่โดมของ Weefine ที่มันเป็นแบบนี้ ก็ได้นะถ่ายจับจ้าบเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Housing TG6 เป็นอีก choice หนึ่งที่สำหรับหลายๆ คนที่กำลังตามหา Housing ดีๆ ที่จะใช้ยาวๆนะ มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ใช้งานได้ดี ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ